ทำไมลำไส้ที่สะอาดจึงเป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพในวัยสูงอายุ ฉันอยากเล่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งให้คุณฟังเรื่องที่หลายคนอาจไม่ค่อยใส่ใจ นั่นคือ สุขภาพของลำไส้คือพื้นฐานของร่างกายทั้งหมด โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าสู่วัยกลางคนและวัยสูงอายุ เพียงแค่ลำไส้ทำงานผิดปกตินิดเดียว ก็อาจทำให้เหนื่อยง่าย ภูมิคุ้มกันลดลง กินไม่อร่อย นอนไม่สบาย และเจ็บป่วยบ่อย ปัญหาเหล่านี้มักเกิดขึ้นเงียบๆ จนหลายคนไม่รู้ตัวว่าลำไส้กำลังสะสมของเสียอยู่ทุกวัน ฉันไม่ได้เล่าเพื่อให้คุณกังวล แต่เพื่อให้เข้าใจว่าหากเรารู้สัญญาณและดูแลทันเวลา สุขภาพสามารถดีขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ปัจจุบันพบว่าลำไส้ไม่ได้มีหน้าที่แค่ย่อยอาหาร แต่ยังถูกเปรียบว่าเป็นสมองที่สองของร่างกาย เพราะภูมิคุ้มกันจำนวนมากอยู่ที่ลำไส้ ลำไส้ที่แข็งแรงจะช่วยให้ร่างกายเบา สบาย ใจแจ่มใส และต้านทานโรคได้ดีขึ้น ข่าวดีคือ ร่างกายมักส่งสัญญาณชัดเจน เมื่อลำไส้เริ่มมีปัญหา ถ้าเราใส่ใจสักนิดก็จะสังเกตได้ง่าย ต่อจากนี้ฉันจะพาคุณไปดูสัญญาณสำคัญที่ผู้สูงอายุหลายคนมองข้าม เมื่อเข้าใจแล้ว คุณจะรู้ว่าควรปรับอะไร และดูแลลำไส้อย่างปลอดภัย ง่ายและได้ผล เพื่อมีสุขภาพดีในวัยสูงอายุ สัญญาณที่ 1. ท้องอืด ย่อยยากทั้งที่กินน้อย คุณเคยไหม กินแค่นิดเดียว แต่ท้องอืดแน่นอึดอัด หรือกินไม่กี่คำก็อิ่มเร็ว บางครั้งยังมีกลิ่นปากโดยไม่รู้สาเหตุ อาการเล็กๆเหล่านี้คือสัญญาณเตือนจากลำไส้ ซึ่งสำคัญมากต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ระบบย่อย อาหารจะทำงานช้าลง น้ำย่อยลดลง ลำไส้ บีบตัวน้อยลง หากจุลินทรีย์ไม่ดีมีมากกว่า การย่อยจะไม่สมบูรณ์ อาหารที่ย่อยไม่หมดจะเกิดแก๊สทำให้ท้องอืด อิ่มเร็ว และรู้สึกไม่สบาย บางคนแค่ดื่มนมหรือกินของหวานเล็กน้อย ก็แน่นท้องอยู่นาน ถ้าปล่อยไว้นานร่างกายจะอ่อนล้า ไม่มีแรง ใจไม่สดชื่น และนอนหลับยาก อาการท้องอืดและย่อยยากมักเป็นสัญญาณเริ่มต้นว่าลำไส้ไม่สมดุล ของเสียจึงค้างในร่างกายนานขึ้น ดังนั้นการดูแลลำไส้อย่างอ่อนโยนเป็นสิ่งจำเป็นไม่ต้องพึ่งยา เพียงปรับการกินให้ดีขึ้น เพิ่มผักและใยอาหาร ลดของหวานและมัน ดื่มน้ำอุ่น เดินเบาๆหลังอาหาร และพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นมาก ขอให้จำไว้ว่า เมื่อลำไส้สะอาดร่างกายจะเบา แข็งแรง และสดชื่นขึ้นทุกวัน นี่คือของขวัญสุขภาพที่คุณมอบให้ตัวเองได้ เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ สัญญาณที่ 2 ท้องผูกหรือท้องเสียสลับกัน คาดเดาไม่ได้ หากคุณมักมีปัญหาขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ บางช่วงท้องผูกหลายวัน บางครั้งกลับท้องเสียกระทันหัน อุจจาระเหลวหรือย่อยไม่หมด นี่อาจเป็นสัญญาณว่าลำไส้กำลังเสียสมดุลอย่างมาก และต้องการการดูแลปรับการทำงานใหม่ ท้องผูกทำให้ถ่ายยาก อุจจาระแข็ง รู้สึกถ่ายไม่สุด ของเสียจึงค้างสะสมอยู่ในร่างกายนาน เมื่อค้างนาน สารตกค้างอาจถูกดูดซึมกลับ ทำให้ร้อนในเป็นสิว มีกลิ่นปากและผิวดูหมองลง ตรงกันข้าม หากเชื้อไม่ดีในลำไส้เพิ่มมาก ระบบย่อยจะรวน เกิดท้องเสียต่อเนื่อง ร่างกายสูญเสียน้ำและแร่ธาตุ ทำให้อ่อนเพลียและภูมิคุ้มกันลดลง ผู้สูงอายุหลายคนคิดว่าเกิดจากอากาศการกินไม่เป็นเวลาหรืออายุที่มากขึ้น แต่สาเหตุลึกๆมักมาจากลำไส้ที่สะสมของเสียมานานโดยไม่ได้ดูแลอย่างเหมาะสม ลำไส้จึงแสดงอาการสลับระหว่างท้องผูกกับท้องเสีย ซึ่งเป็นเสียงเตือนจากร่างกายที่ไม่ควรมองข้าม ลำไส้ที่แข็งแรงควรถ่ายง่าย อุจจาระนุ่ม และสม่ำเสมอ วันละครั้ง หากมีอาการผิดปกติต่อเนื่องเกิน 3 วัน ไม่ว่าจะท้องผูกหรือท้องเสีย ควรใส่ใจเป็นพิเศษ วิธีดูแลที่ดีคือ ปรับอย่างอ่อนโยน เพิ่มผักผลไม้ที่มีกากใย ดื่มน้ำอุ่นให้พอ รับประทานโยเกิร์ตหรืออาหารที่ช่วยเสริมจุลินทรีย์ดี เคลื่อนไหวเบาๆ นวดท้อง และฝึกเข้าห้องน้ำให้เป็นเวลาจะช่วยให้การทำงานของลำไส้ดีขึ้นมาก เมื่อจังหวะการทำงานของลำไส้กลับมาสมดุล คุณจะรู้สึกท้องเบา ลดอาการอึดอัด ผิวพรรณสดใส และจิตใจผ่อนคลายขึ้น นี่คือสัญญาณสำคัญที่ร่างกายขอให้เราดูแล เพื่อวัยสูงอายุที่แข็งแรงและสงบสุข สัญญาณที่ 3 เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ทั้งที่นอนพอ คุณเคยไหม นอนเต็มคืน ตื่นตรงเวลา แต่ยังรู้สึกหนักตัว สมองไม่สดใส และไม่มีแรงเริ่มวันใหม่ หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องของอายุ แต่ความจริงแล้วลำไส้มีผลต่อความสดชื่น และพลังในแต่ละวันมากกว่าที่คิด ลำไส้เชื่อมโยงกับสมองอย่างใกล้ชิด ภายในลำไส้มีเซลล์ประสาทจำนวนมาก และเป็นแหล่งสร้างสารที่มีผลต่ออารมณ์และการนอน เมื่อมีการอักเสบเล็กๆ ของเสียสะสม หรือเชื้อไม่ดีมากเกินไป ร่างกายต้องใช้พลังงานจัดการอยู่ตลอด จึงเกิดอาการเหนื่อยเรื้อรัง ง่วงกลางวัน สมาธิลด และขาดแรงใจ ในผู้สูงอายุ การดูดซึมสารอาหารลดลง หากลำไส้ไม่สะอาด จะยิ่งขาดวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ ทำให้ความเหนื่อยเพิ่มขึ้น หลายคนบอกว่าแม้นอน 7-8 ชั่วโมง ก็ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้นอน ความจำและความกระฉับกระเฉงลดลง ข่าวดีคือเราสามารถฟื้นฟูได้ด้วยการดูแลลำไส้อย่างอ่อนโยน ลดภาระให้ร่างกาย และช่วยให้ดูดซึมดีขึ้น เมื่อลำไส้แข็งแรง คุณจะรู้สึกสดชื่น ตื่นตัว และมีพลังตามธรรมชาติ หลายคนเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่วัน นอนหลับดีขึ้น ตื่นมาสดใส และใช้ชีวิตได้มีคุณภาพขึ้น ขอให้จำไว้ว่าความอ่อนเพลียเรื้อรังไม่ใช่เรื่องปกติของวัยเสมอไป นั่นคือสัญญาณที่ร่างกายต้องการ การดูแลเริ่มจากการฟื้นฟูลำไส้ให้สมดุล เพื่อพลังชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพที่ดีในระยะยาว สัญญาณที่ 4 ลมหายใจมีกลิ่นและผิวเป็นสิวโดยไม่ทราบสาเหตุ คุณเคยสังเกตไหมว่าระยะหลังลมหายใจมีกลิ่นแปลกๆ ทั้งที่ดูแลช่องปากตามปกติ หรือผิวหน้าดูหมอง มีสิวเล็กๆขึ้น ทั้งที่การกินไม่ได้เปลี่ยนไป สัญญาณเหล่านี้อาจไม่ได้มาจากฟันหรือผิวโดยตรง แต่เกิดจากลำไส้ที่สะสมของเสีย และต้องการการดูแล เมื่ออาหารค้างอยู่ในลำไส้นาน หรือจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล จะเกิดแก๊สและของเสีย เยจากการหมัก กลิ่นเหล่านี้สามารถย้อนขึ้นมาทำให้ลมหายใจไม่สดชื่น หลายคนแปรงฟันดีแค่ไหนก็ไม่หาย เพราะต้นเหตุจึงอยู่ที่ระบบย่อยอาหาร เมื่อลำไส้ไม่แข็งแรง ตับก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อกำจัดของเสีย หากตับรับภาระมากเกินไป สารตกค้างจะไหลเวียนไปทั่วร่างกาย รวมถึงผิวหนัง ผิวจึงตอบสนองด้วยการเป็นสิว สีผิวหมอง แห้ง หรือระคายเคือง ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์ปัจจุบันต่างเห็นตรงกันว่า ผิวคือกระจกสะท้อนสุขภาพของตับและลำไส้ หากระบบย่อยดีผิวจะดูสดใสและเรียบเนียนขึ้น หลายคนพบว่าเพียงปรับการกินให้เบา เพิ่มผัก ดื่มน้ำอุ่น และพักผ่อนให้พอ ไม่กี่วันผิวก็ดีขึ้น สิวลดลง สีผิวสว่างขึ้น และลมหายใจก็สดชื่นขึ้น นี่คือผลจากการดูแลลำไส้อย่างถูกทาง ขอให้จำไว้ว่าผิวและลมหายใจคือสัญญาณภายนอกที่ร่างกายส่งมา หากเราใส่ใจตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เพียงช่วยให้ดูดีขึ้น แต่ยังทำให้ร่างกายแข็งแรงจากภายใน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ สัญญาณที่ 5 ป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อย ภูมิคุ้มกันลดลง หากคุณเป็นหวัดง่าย เจ็บคอบ่อย ไอเรื้อรัง หรือมีอาการป่วยเล็กๆ ซ้ำๆ อาจไม่ได้เกิดจากอากาศหรืออายุเท่านั้น แต่มีสาเหตุจากลำไส้ที่อ่อนแอ นี่คือสัญญาณสำคัญว่าภูมิคุ้มกันกำลังลดลง และต้นตอเริ่มจากระบบย่อยอาหาร มีข้อมูลว่าภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ลำไส้ เมื่อลำไส้แข็งแรง ร่างกายจะต้านเชื้อโรคได้ดีขึ้น แต่ถ้าลำไส้เต็มไปด้วยของเสียและเชื้อไม่ดี ระบบป้องกันของร่างกายก็จะอ่อนแรงลง ในผู้สูงอายุ เรื่องนี้ยิ่งสำคัญ เพราะภูมิคุ้มกันลดลงตามวัย หากลำไส้ไม่ดี ร่างกายจะเหนื่อยง่าย ฟื้นตัวช้า และเจ็บป่วยซ้ำบ่อย ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง ข่าวดีคือภูมิคุ้มกันสามารถฟื้นฟูได้ด้วยการดูแลลำไส้ เมื่อคุณปรับการกินเพิ่มอาหารธรรมชาติ ลดหวาน ลดอาหารแปรรูป และช่วยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้สมดุล ร่างกายจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น หลายคนพบว่าป่วยน้อยลง นอนหลับดีขึ้น และรู้สึกสดชื่นกว่าเดิม การดูแลลำไส้คือวิธีง่ายๆ แต่ยั่งยืนในการรักษาสุขภาพในวัยกลางคนและวัยสูงอายุ ภูมิคุ้มกันที่ดีคือเกราะป้องกันสำคัญ เริ่มต้นได้จากการฟังสัญญาณของร่างกาย และดูแลลำไส้ให้ดีตั้งแต่วันนี้ สัญญาณที่ 6 ปวดศีรษะ สมาธิลดลงและความจำถดถอย หากช่วงนี้คุณรู้สึกหัวหนัก คิดช้า หลงลืมง่าย หรือไม่อยากทำอะไร เพราะสมองไม่ปลอดโปร่ง นี่อาจไม่ใช่แค่ความเครียดหรืออายุที่มากขึ้น แต่อาจเกิดจากความเชื่อมโยงระหว่างลำไส้กับสมองที่เริ่มเสียสมดุล งานวิจัยพบว่าลำไส้และสมองสื่อสารกันตลอดเวลา หากลำไส้มีการอักเสบเล็กน้อย หรือสะสมของเสีย สัญญาณที่ส่งไปยังสมองจะรวนทำให้ปวดหัว อารมณ์หงุดหงิด คิดไม่ออก และขาดความสนใจ หลายคนเรียกอาการนี้ว่าสมองหมอก คือคิดไม่ชัด เหนื่อยง่าย และโฟกัสยาก ในผู้สูงอายุเมื่อระบบประสาทเริ่มอ่อนลง หากลำไส้ไม่แข็งแรงด้วย อาการจะยิ่งชัดเจนขึ้น อีกทั้งสารที่ช่วยให้อารมณ์ดีและนอนหลับ ซึ่งลำไส้ช่วยสร้างหากลดลง จะทำให้นอนไม่สนิทใจไม่สงบ ข่าวดีคือเมื่อเริ่มดูแลลำไส้อย่างถูกวิธี อาการเหล่านี้สามารถดีขึ้นได้ การกินอาหารย่อยง่าย เพิ่มผัก ผลไม้ และดูแลจุลินทรีย์ดี จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งขึ้น หลายคนรู้สึกคิดชัด ความจำดี และสบายหัวขึ้นในเวลาไม่นาน อย่าคิดว่าปวดหัวหรือเหม่อลอยเป็นเรื่องธรรมดาเสมอไป บางครั้งนี่คือเสียงจากลำไส้ที่ต้องการการดูแล เมื่อดูแลถูกจุดใจและกายจะกลับมาสมดุลอีกครั้ง สัญญาณที่ 7 แพ้อาหารง่าย และท้องไวผิดปกติ คุณเคยสังเกตไหมว่า อาหารที่เคยกินได้ดี ตอนนี้กินนิดเดียวก็แน่นท้อง ปวดท้อง หรือไม่สบาย บางคนกินของมันนม หรืออาหารแปลกใหม่ ก็ท้องเสียหรืออึดอัดอยู่นาน นี่ไม่ใช่แค่ท้องอ่อน แต่เป็นสัญญาณว่าลำไส้เริ่มอ่อนแอ ภายในลำไส้มีชั้นป้องกันสำคัญ หากชั้นนี้บางลงจากการอักเสบหรือขาดจุลินทรีย์ดี ลำไส้จะไวต่ออาหารมากขึ้น ของที่เคยปลอดภัยก็อาจทำให้ระคายเคือง กิดแก๊ส หรือแพ้ได้ง่าย ในวัยสูงอายุ ภาวะนี้พบได้บ่อย เพราะการย่อยและการเคลื่อนไหวของลำไส้ลดลง หากปล่อยไว้นาน จะยิ่งกินยาก เหนื่อยง่าย และเสี่ยงปวดท้องเรื้อรัง การป้องกันทำได้ไม่ยาก เริ่มจากดูแลลำไส้อย่างอ่อนโยน กินช้า เคี้ยวให้ละเอียด เลือกอาหารย่อยง่าย เพิ่มผักสด ดื่มน้ำอุ่นสม่ำเสมอ และเสริมอาหารหมักดองพื้นบ้าน หรือโยเกิร์ต จะช่วยฟื้นฟูการป้องกันของลำไส้ได้ทีละน้อย หลายคนกลับมากินได้ปกติไม่ต้องกังวล ทุกครั้งที่ลองอาหารใหม่ ชีวิตจึงสบายขึ้นและมีความสุขมากขึ้น หากคุณรู้สึกว่าท้องเริ่มไวกว่าเดิม นี่คือเวลาที่เหมาะจะเริ่มดูแลลำไส้ตั้งแต่วันนี้ สรุป ลำไส้แข็งแรง ชีวิตก็สบาย หลังจากได้รู้ 7 สัญญาณสำคัญ จะเห็นได้ว่าลำไส้มีผลต่อทั้งพลังชีวิต ภูมิคุ้มกัน อารมณ์ ผิว และความจำ ไม่แปลกที่แพทย์จะเรียกลำไส้ว่าเป็นสมองที่สอง เพราะเมื่อลำไส้ดีทุกอย่างจะทำงานกลมกลืนขึ้น ร่างกายมักส่งสัญญาณมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นท้องอืด ท้องผูก เหนื่อยง่าย กลิ่นปาก ปวดหัว หรือเป็นหวัดบ่อย หากเราใส่ใจก็จะรู้ว่าควรปรับตรงไหน การดูแลลำไส้ไม่ซับซ้อน แค่กินเบาลง เพิ่มผัก ดื่มน้ำให้พอ เดินหลังอาหาร นอนให้พอ และดื่มน้ำอุ่นตอนเช้า ทำสม่ำเสมอ ลำไส้ก็จะค่อยๆฟื้นตัว ทุกคนสมควรมีชีวิตที่เบาสบายและมีความสุข โดยเฉพาะในวัยเกษียณ เริ่มต้นง่ายๆจากการดูแลลำไส้ แล้วคุณจะนอนหลับดีขึ้น ย่อยดีขึ้น ใจสดใส และมีพลังกลับมาอีกครั้ง หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ฝากแบ่งปันให้คนที่คุณรัก เพราะสุขภาพคือของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้กันได้ ขอขอบคุณที่รับฟัง ขอให้คุณแข็งแรงและมีความสุขในทุกวัน